สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้พาไปวัดใกล้ๆกับกรุงเทพนะคะ ก็คือจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เป็นวัดม่วงชุมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรูปกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือมหาเจดีย์บางระจันนะคะ เป็นวัดที่สวยงามนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นพญานาคนะคะ ทีนี้เรามาฟังประวัติคร่าวๆกันดีกว่านะคะ ประวัติคร่าวๆของวัดม่วงชุมเนี่ยคิดว่าเป็นวัดที่เก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปีเนาะ สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาค่ะ แล้วก็เดิมชื่อวัดกระดังงา ต่อมาก็กลายเป็นวัดร้างค่ะ เพราะว่ามีการเกิดศึกสงครามระหว่างพม่ากับไทยนะคะ ก็เป็นการเสียกรุงครั้งที่สองนะคะ แล้วต่อมาค่ะ เมื่อสงบศึกแล้วนะคะ ก็ได้ไปขุดค้นพบเศียรพระหินทรายจำนวนมากค่ะ จนประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ในโคกร่วมกับชาวบ้านนะคะ แล้วก็ได้ก่อตั้งวัดนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดม่วงชุมค่ะ การที่ วัดได้ชื่อวัดม่วงชุมนะคะ บางตำนานก็บอกว่า มาจากชื่อของ ชาวบ้านบางระจันนะตอนนั้นเนี่ยชอบมาประชุมกันที่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ ก็เลย มาจากว่าวัดม่วงชุมก็แปลว่าชุมนุมใต้ต้นมะม่วงประมาณอย่างนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ควรไปสักการะนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เนาะก็คือพระมหาเจดีย์แล้วก็พระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลนะคะ แล้วก็มีที่ลอดใต้อุโบสถวัดด้วยค่ะ ตอนเราไปนะคะ วัดก็เงียบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงโควิดเนาะ แต่ว่าความสวยของวัดแล้วก็ความสะอาดของวัดเนี่ยมีให้เห็นแบบเด่นชัดเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไม่ได้มีเวลามากนะคะ สิงห์บุรีก็สามารถไปเช้าเย็นกลับได้เนาะ แล้วก็สิงห์บุรีเนี่ยจริงๆมีอีกหลายวัดที่น่าสนใจที่เราจะนำเสนอต่อๆไปนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆมีโอกาสยังไงแวะไปไหว้พระที่วัดม่วงชุมนะคะ มุมนี้เนี่ยเราก็จะเห็นทั้งตัวทางขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวพระใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงคลิปไหนเป็นคลิปต่อไป วัดต่อไป เพื่อนๆเคยไปหรือยัง แล้วมาลุ้นกันดูนะคะ วันนี้ต้องสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ